เหยื่อการตลาดเหตุจากความไม่รู้ที่สุดแห่งปี 2023 สวัสดีครับ ผมหมอเจนายแพทย์อนุชิตอดิโรจนานนท์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The Art Clinic นะครับ การผ่าตัดจมูกไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่ใครจะทำก็ได้นะครับ ต้องศึกษาหาข้อมูลอย่างละเอียดนะครับ เคสนี้คนไข้เดิมเป็นเคสปากแหว่งเพดานโหว่นะครับตั้งแต่เด็ก ซึ่งโรคนี้นะครับจะมีลักษณะของกระดูกขากรรไกรบน และกล้ามเนื้อริมฝีปากบนไม่ติดกันตั้งแต่กำเนิดนะครับ รวมทั้งยังมีรูจมูกนะครับที่ผิดปกตินะครับจากโครงสร้างภายใน คนไข้เนี่ยได้เคยได้รับการแก้ไขมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ จากนั้นเนี่ยประมาณ 10 ปีก่อนนะครับได้ตัดสินใจไปแก้จมูกเทคนิค close กับหมอท่านหนึ่งครับทำให้จมูกกลายเป็นแบบนี้ดังรูปนะครับ จริงๆเคสแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเคสที่ถือว่ายากพอสมควรนะครับและควรแก้ไขด้วยการปรับโครงสร้างเท่านั้นนะครับคนไข้นะครับต้องทนทุกข์ทรมานถึง 40 ปี ไม่กล้าเปิดแมสออกจากบ้านนะครับเพราะโดนล้อจากคนรอบข้างนะครับว่าเป็นจมูกแหว่งบ้างอะไรบ้างครับคนไข้เนี่ยก็เฝ้ารอครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะแก้ไขได้ได้ปรึกษามาหลายที่ไม่มีแพทย์ท่านไหนเนี่ยรับทำนะครับเคสนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าคนไข้มีจมูกผิดรูปรูจมูกสองข้างเนี่ยผิดรูปเนื้อแหว่งเข้าไปเห็นเป็นร่องเห็นเป็นขอบชัดเจนนะครับรูจมูกเชิดเหินเป็นร่องลึกแกนจมูกเอียงชัดเจนปลายจมูกเนี่ยงุ้มลงมาเป็นงวงช้าง กระดูกฐานจมูกด้านซ้ายเนี่ยทรุดตัวลงนะครับเคสนี้เนี่ยก็เลยใช้เทคนิคกราฟซี่โครงตัวเองและเนื้อเยื่ออื่นๆ ตามรูปที่เห็นเลยครับเคสนี้บอกเลยครับว่าเป็นอีกเคสที่ยากที่สุดในปีนี้เลยนะครับหมอเนี่ยใช้เวลาทำนานมากนะครับต้องรื้อโครงสร้างใหม่ทั้งหมดและเข้าไปแก้ไขโครงสร้างเดิมที่ผิดปกติแต่กำเนิด แต่ตัวผนังกั้นจมูกที่เอียงที่ต้องปรับตำแหน่งใหม่นะครับส่วนปลายจมูกที่เห็นว่างัดออกมาได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาและพลังค่อนข้างมากเลยนะครับต้องเลาะพังผืดปริมาณมากออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับแล้วก็ต้องสร้างกระดูกอ่อนใหม่ทั้งหมดยืดผนังกั้นโดยใช้ซี่โครงตัวเองมีการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อผิวหนังเข้าไปแล้วก็ฐานจมูกด้านซ้ายที่ทรุดลงให้ขึ้นมาครับเคสนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สวย 100%แต่หมอเชื่อว่าถ้าคนไข้ตื่นลืมตาขึ้นมาเนี่ยคนไข้น่าจะ happy กับจมูกใหม่มากๆนะครับหมอเจเนี่ยก็ไม่ได้รีวิวเฉพาะเคสสวยเท่านั้นนะครับแต่อยากเลือกเคสที่มีปัญหาหลากหลายรูปแบบให้ทุกคนได้เห็นกันครับสุดท้ายนะครับก่อนผ่าตัดอยากให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนครับและอยากให้ดูว่าหมอท่านนั้นเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์กด save นะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับและยังไงพบกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ